เอาละครับ วันนี้นะครับ ทุเรียนสุกแล้ว วันนี้เรามาตัดทุเรียนนะครับ ทุเรียนแม่ยายสุกแล้วมา ทุเรียนก็สุกคาต้นเลยนะครับผมนี่นะสุกคาต้นเลย วันนี้เรามาตัดทุเรียนนะครับผม ทุเรียนก็ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านแล้วนะครับผม
เทว
อ๋อ
เทว
อ๋อ
แม่ให้มารับขนุนไม่ได้ให้ไปถ่ายคลิป
อ๋อ
โอ้โห ยืนอยู่นั่นเนี่ย พูดอยู่นั่นเอง เอา
นี่ สุกคาต้นเลยนะครับ ทุเรียนบ้านเราหอม แต่มียางไปหน่อยเสียดาย ทุเรียนพันธุ์อะไรก็ไม่รู้
ห้อยอย่างนี้
ห้อยไง
หัวออกอะวางให้ดีดิ วางเอาหัวออกอย่างเงี้ยวางข้างบน
ก็ถูกนั่นแหละ
ข้างบน เออ
ตัดสองลูกนะโอ้โหอันนี้นี่สุกใหญ่เลยนี่ลูกนี้สุกใหญ่เลย
เดี๋ยวเอายัง
อ่ะ
เอานะ รับนะ
โอ้โหลูกนี้ใหญ่มากนะครับ หอม